เดี๋ยวไปแอบดูกันนะครับที่ห้อง CEO นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเลย
พี่ซิดมาได้ไงครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วมาประชุมงานนะครับวัน้นี้เราก็ขอ
โอ ยนั่งนั่งนั่งเชิญ
อนุญาต
บุกมาถึงที่
มาบุกที่ห้องเลย พี่กิตครับไหนๆผมก็มาแล้วนะครับพี่กิตพาผมชมออฟฟิศก่อนได้ไหมครับ
โอเคครับผมออฟฟิศผมเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากครับแต่ก็น่าจะมีอะไรน่าสนุกสนุกไปกันครับพี่ซิดไป
ครับ ครับได้ครับ พี่กิตครับเนี่ยพอออกมาจากห้องพี่อ่ะผมเจอเนี่ยกระดานตรงนี้คืออะไรอ่ะพี่
โอ้ ตรงนี้เป็นเสาเลยนะฮะ
เป็นเสาเลยพี่
เป็นเสาของตึกเลยฮะของเราก็เหมือนว่าเป็นเสาหลักนะฮะเสาหลักซึ่งเสาหลักขององค์กรเราก็เลยมาติดคำว่า
อ๋อครับ ครับ
Guardian of our culture ก็คือ
ครับ
culture ของ Netizen เรา ซึ่งก็เป็น culture ของ
อืม
Group Company ของเราด้วย
ครับ
จะประกอบไปด้วย 1 2 3 4 5 อย่างด้วยกันนะก็จะมี gratitude แปลว่ากตัญญูรู้คุณนะฮะ
ครับ ครับ
เรานะฮะอันที่ 2 ต่อมาก็เป็น virtue คือศีลธรรม ทุกคนเราต้องมีเรื่องศีลธรรมนะ
อืม
และทั้งหมดคือ TEAMS คือทีม เราต้องทำงานเป็นทีมนะฮะแต่เป็นทีมที่มีเติม
โอเค
S ด้วยนะฮะแสดงว่าเราต้องร่วมกับหลายๆทีมนะฮะนี่เป็น
หลายๆทีมเพื่อให้เกิดก่อประโยชน์
เกิดประโยชน์ขึ้นนี่ก็เป็น
มากที่สุด
culture ของ Netizen ของเรา
ช้าๆพี่
ตรงนี้เราก็จะเป็นเหมือนเป็น open space area นะฮะที่เราก็จะให้ทุกคนสามารถนั่งทำงาน
ครับ ครับเชิญนะพี่
ได้นะตรงนี้เราก็จะไม่ได้fix ที่อะไรนะ ใครมาถึงเราก็จะแบบนั่งอยู่ตรงไหนก็ได้นะซึ่งจริงๆ เวลาเราจัดกิจกรรมหรือเราก็สามารถ move โต๊ะ move อะไรได้ด้วย ก็จะเกิดเป็นลานที่ลานกว้างขึ้นมา
ห้องแต่ละที่นี่คืออะไรพี่
ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง customer service หรือเราเรียกว่า CE Customer Engagement นะก็จะเวลานี้จะพี่จะเห็นนะ
ครับ
ถ้ามี incident หรืออะไรมานี่ก็จะขึ้นมาป๊บป๊บป๊บเลย
อ๋อมันขึ้นมาเลยโอเค
จะเพื่อคอยแบบ support ลูกค้าเราให้ทันจะมีจอขึ้นเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ตรงนี้จะเป็นเรียกเป็น multi purpose นะฮะก็สามารถที่จะทำ town hall ก็ได้ทำ seminar ก็ได้
อ๋อ
นะจัดปาร์ตี้ก็ได้
นี่ผมจัดปาร์ตี้ได้เลย
จัดกิจ
พี่กิตครับตรงนี้เป็นผนังต้นไม้ทำไมมาอยู่ตรงนี้อะพี่
อ๋อ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น vertical garden ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยจริงๆเนี่ย เวลาเรามีออฟฟิศอยู่ในตึกใช่ไหมฮะ เราก็อยากให้มีรู้สึกมีความชุ่มชื้น
อันนี้ต้นไม้จริงถูกไหม
นี่คือต้นไม้จริงนะไม่ใช่ว่าแต่ว่าที่แห้งเนี้ยเหี่ยวไปก็ของจริงนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะเป็นจริง
อ๋อครับ
ระบบ vertical garden นี้เรานำเข้าจากเดนมาร์กนะฮะจะเห็นว่านี่สามารถที่จะดูดน้ำนะฮะที่เป็นย้อนขึ้นไปฮะน้ำเราใส่ตรงนี้แต่น้ำก็จะเหมือนกับต้านแรงโน้มถ่วงโลกครับ
อืม
ขึ้นไปเนี่ยเป็น vertical เราเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี vertical garden นะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ รางวัลต่างๆที่ทาง Netizen เราได้รับใช่ไหมเราก็ได้รับรางวัลเป็น
ครับ
Partner of the Year นะฮะของ SAP นะไม่
อ๋อครับ
3 ปีซ้อนละนะฮะ
ครับ
ได้รับรางวัลจากทาง AWS อีกนะฮะ
โอ้โหได้เยอะเลย
ใช่ฮะต่างๆเราก็จะมีรางวัลตรงนี้
ของ Amazon Cloud ครับ
ให้กับ ใช่ครับแม้แต่
อันนี้เป็นอะไรบ้างพี่
โซนนี้ <coughs> เราเข้ามาสู่เรียกว่า Gratitude Area นะ Gratitude ก็คือเป็นโซนที่เรามองว่าเป็นเราต้องรู้จักกตัญญูรู้คุณใช่ไหม
ครับ ครับ
กับลูกค้าเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ
ที่นี่เราก็จะเป็นหน้าที่ทางผม signing ใช้ระบบไลน์เนี่ยเราก็จะมาขึ้นที่ wall our gratitude ก็จะเป็นรูปลูกค้าเรานะที่ทำ signing กับ Netizen เรานะทุกๆอย่างนะโต๊ะนี้จริงๆเราดีไซน์โต๊ะนะฮะตามโลโก้ของ Netizen เลยนะถ้าเรามอง
อ๋อจริงๆต้องมองจาก
top view นะ
top view ลงมา
ถ้ามอง top view นี่คือโลโก้ Netizen เลย
นี่คือโลโก้เก่าว่ะพี่
นี่ครับโลโก้เก่าถ้าตอนผมก่อตั้ง Netizen นะตั้งแต่ปี 2000 นะนั่นคือโลโก้นี้เลยครับใช่
เหมือน อ๋อสมัยนั้น
ยุคเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมเด็กกว่าเยอะ พี่กิตผมสงสัยตรงเนี้ยไอ้ตู้เนี้ย
นี่เป็นตู้บูเพใช่ไหมตู้บูเพซึ่งก็พนักงานเราสามารถเนี่ยอันนี้ซื้อจริงได้นะใช้งานจริงได้นะไม่ได้เนี่ย
อ๋อ ครับแต่ผมแอบได้ยินว่าทาง Netizen เนี่ยมีห้องแอบไว้พักผ่อนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึงได้ไหมครับ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องพักผ่อน ที่นี่เราจะใช้ฝ้าอะคูสติกจะเข้าไปว่าจะถือว่าพอพี่เข้ามาในห้องนี้จะสงบขึ้น
อือหือเงียบเลย
นะสามารถคาราโอเกะได้เนี่ยร้องเพลง นะ มางีบมานอนได้อันนี้เป็นคือเป็นเหมือน relax
จริงๆก็เหมือนพวกบริษัทสตาร์ทอัพที่มีอยู่นะวันนี้
ครับ
ก็คือทำได้เกือบทุกอย่างเลย
ทำได้ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเรากลับไปคุยกันที่ห้องพี่แล้วกัน นะครับ เอ้ผมเห็นสองฝั่งเนี่ยพี่ช่วยอธิบายนิดนึงทำไมแต่งห้องแบบนี้พี่
คอนเซปต์นะฮะตอนนี้ฮะของห้องผมเองนะแต่จริงๆผมมันมีหลาย
ครับ
business ด้วยกันนะนอกจาก
ครับ
business ที่ตะกี้ที่พาพิซิตเดินมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ IT เรื่องของการวางระบบแล้วนะฮะอีก business ที่เรามีที่ทางผมทำอยู่นี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอะคูสติกเราจะออกแบบห้องนะฮะที่เป็นห้องประชุมห้องอะไรจะเห็นว่าพอเราเดินข้างนอกนี่จะข้างนอกจะเสียงดังนิดนึงแต่พอเราเข้ามาในห้องนี้จะเงียบลงไปนะครับเพราะว่าอะไรฮะ
อืม
เพราะว่าห้องนี้ต้องบอกว่าคอนเซ็ปต์ของห้องนี้เนี่ยเราผนังเราเป็นผนังกันเสียงนะชื่อ soundboard ของ Trandar Acoustics นะฮะอีกด้านหนึ่งที่พี่ซิดเห็นนะผมก็จะมีคำว่าชีวิตคนเราต้อง
ครับ
balance นะฝั่งนี้เราจะมี พระนะฮะพระพุทธรูปนะฮะที่นับถือนะ
ครับ
อีกด้านนี้เราก็จะเป็นฝั่ง entertain นะฮะพี่ซิด
อ๋อครับ
จะดื่มไวน์จะอะไรนี่เราก็
อันนี้มีหลายขวดเลยนะครับหลายขวดที่ผมเห็นชัดเจนนะครับ
เชิญเลย ในขวดเลย นะ
พอดีเห็นโลโก้ Netizen นะครับก็เลยนึกอยากรู้รายละเอียดนิดนึงนะครับพี่ช่วยบอกผมนิดนึงว่าตัว
ครับ
Netizen เองเนี่ยตอนนี้คือผมก็รู้จักพี่อ่ะแล้วคุยมาตั้งเยอะแล้วว่า Netizen เนี่ยยังไม่เคยรู้จริงๆเลยว่า Netizen ทำอะไรครับพี่
Netizen จริงๆเนี่ยเราเปิดมาตั้งแต่ปี 2000 นะครับผมเปิด
ครับ
Netizen ตั้งแต่ปี 2000 ปีนี้ปี 2021 ละก็น่าจะเป็น
ครับ
21 ปีด้วยกันในแง่ของ Journey ของ Netizen เรา เพราะ Netizen เราจริงๆเราเป็นวางระบบ ERP
อืม
นะฮะจุดเด่นหนึ่งของ Netizen คือเราเน้นเรื่อง Cloud หรือ ERP เราก็พยายามให้ลูกค้าเราหรือว่าระบบเราครับขึ้น Cloud นะซึ่งล่าสุดผมเปิดตัว netizen.cloud ซึ่งเป็น Cloud สำหรับองค์กรและเพื่อ ERP โดยเฉพาะเลยฮะก็คือ Cloud มาใช่ไหม
ครับ
อีกอันที่สองที่มาก็คือต้องการให้ระบบต่างๆ process ต่างๆ การทำงานทุกอย่างเนี่ยในองค์กรเนี่ยแทนที่จะต้องเป็นกระดาษการสื่อสารภายในองค์กรจะเป็นยังไง ก็ปรับเปลี่ยนให้อยากให้มีระบบที่เข้ามาที่ช่วยเรื่องของ digitalization ของ process ต่างๆ process การอนุมัติ
ครับ
process ในการทำงานร่วมกันนะฮะ
ผมจำได้ว่าพี่กิตเคยเล่าให้ผมฟังด้วยว่าฝ้าตรงนี้มีความพิเศษอีกอันหนึ่งเรื่องของกันไฟได้ด้วยอันนี้อยากให้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง
อย่างระบบผนังเนี่ยฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ขาวๆเหมือนไม่มีอะไรนะ
ครับ
ระบบผนัง soundboard ที่พี่ซิดเห็นอยู่ตรงนี้นะเชื่อไหมว่าความหนา 10 เซนนะฮะความหนา 10 เซนปกติพวกผนังก่ออิฐใช่ไหมฮะเขาจะกันไฟกันได้แค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
อืม
แต่ของผมเนี่ยแค่ความหนา 10 เซนเนี่ยผม test ที่จุฬามาแล้วล่าสุดฮะกันไฟได้ 3 ชั่วโมง 45 นาที
ฮะ 3 ชั่วโมงยังไงก็รอดอยู่แล้วอะ
โอ้โหคือ
ยกเว้นว่ามันนานกว่านั้นก็ช่วยไม่ได้
ผมกำลังคิดอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นผมหลบห้องนี้ดีที่สุดหรือเปล่าไฟไม่เข้ามาอะไรเงี้ยอันนี้คือเราเป็นผนังที่กันไฟได้ถึง
ใช่
3 ชั่วโมง 45 นาที แต่ถ้าแบบเป็นระบบผนังเบาทั่วไป เช่นยิปซัมหรือระบบผนังไฟเบอร์ซีเมนต์ทั่วไปเนี่ยจะไม่ถึง แต่พอเป็นระบบผนัง soundboard เนี่ยนอกจากกันเสียงแล้วยังเรื่องของกันไฟฮะซึ่งตอนนี้ก็เลยหลาย
อืม
ๆ ที่ตึกใหม่ ๆ เนี่ยห้องเขาไปกั้นหมดเลยนะฮะทั้งห้องที่เป็นบ้าน
ครับ
ที่อยู่อาศัยห้องนอน ตอนแรกคิดว่าจะแค่ห้องประชุมอย่างเดียวตอนนี้คือ
ไปกันหมด
ใช้หมดเลยฮะเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมาก แล้วมันมีทั้งกันเสียงกันไฟแล้วก็กันความร้อน ก็คือเป็นผนังที่
อืม
solution ครบทั้งหมดฮะ
นะครับเดี๋ยวเชิญนั่งคุยกันต่อพี่จริงๆก็รู้จักพี่มานานแล้วพี่ก็เป็นคนเห็นเทคโนโลยีที่มันไปในอนาคตนะครับอยากให้พี่แชร์นิดนึงว่า5ปีที่จะถึงเนี่ยวิสัยทัศน์พี่มองว่า Netizen เนี่ยควรจะไปทางไหน
ถ้ามองภาพว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย Netizen จะไปทางไหนเนี่ยผมก็ยังมองว่า Netizen เราก็ยังหน้า 5 ปีนี้ฮะเป็น 5 ปีที่แค่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำ Digitalization ฮะซึ่งสิ่งที่ Netizen จะทำใน 5 ปีนี้ เราก็ยังมองภาพว่าก็ยังคงเน้นย้ำนะฮะในอุตสาหกรรมที่เป็น ดิจิตอลตรงนี้
ก็คือเอาอุตสาหกรรมธรรมดาให้แปลงเป็นดิจิทัล
แต่ ใช่ใช่แต่อยากจะบอกว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วเรายังเน้นภาพว่าเราคือวางระบบ ERP
แต่ตอนนี้ไม่ละ
แต่อีก 5 ปีข้างหน้าเราว่ามันในบริษัทตอนนี้ไม่ได้คุยกันแค่ ERP อย่างเดียวละ
ก็เป็นทั้ง the whole digital transformation
ใช่ the whole digital transformation อันนี้คือสิ่งที่
ครับ
Netizen คิดว่าเราจะไปในสู่ market ตรงนี้ ไปทุกที่ทุกที่ก็มองภาพเป็นเดียวกันนะอย่างถ้าอย่างหลาย ๆ ปีก่อนจะบอกเอ้าวางแค่ ERP วาง ERP แต่ปัจจุบันอย่าง
มันเหนื่อยมันต้องเป็น
มันมองไม่ได้แล้วว่าวางแค่ ERP มันไม่ได้จบนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำตอนนั้น ERP บ้าง ระบบ front บ้าง ระบบ back บ้าง ระบบบริหารจัดการ people บ้างอะไรเงี้ยทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ Netizen จะทำนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือทำให้เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมตรงนี้ฮะมีทั้งสามารถ integrate ซอฟต์แวร์เข้าหากันได้ อันนี้คือสิ่งที่ Netizen อยากทำ
เข้าใจแล้วพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตดีกว่านะพี่
มาถึงนี่แล้วเนี่ยผมก็ต้องมีของขวัญให้พี่เป็นสวัสดีปีใหม่นะฮะที่มี
โห ครับ
อุตส่าห์บุกมาทั้งที่นะฮะดีนะที่เรามีตั้งเอาไว้
<laughs> ครับ ขอบคุณครับพี่งั้นขออนุญาตลาเลยนะพี่
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับพี่ เห็นไหมครับอันนี้ได้มาแล้วข้อดีจากการบุกห้อง CEO ผมได้ของมาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปของการบุกห้อง CEO คนต่อไปนะครับอยากรู้ว่าเป็นใครอย่าลืมติดตามชมผมนะครับไปแล้วครับ